อันนี้เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ เป็นท่าเรือข้ามฟาก ระหว่างเกาะสมุยดอนสักนะฮะเป็นเรือชื่อเรือ ราชาเฟอร์รี่นะครับ เป็นเรือใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้บริการจากเกาะสมุยนะฮะ กำลังจะ ข้ามไปด้านนู้นนะครับ ดอนสักนะฮะเป็นดอนสัก ตอนนี้ก็ นะครับ อ่า ขับคู่ขนานมากับเรือซีทรานนะฮะลำสีแดงๆด้านนู้นนะครับ ก็คู่กันมาตั้งนานแล้วฮะ ความเร็วก็น่าจะพอๆกันนะครับ แต่ไม่ทราบว่ากี่น็อตนะฮะ ก็ คือว่าไม่มีใครแซงใครนะครับ นั่งตีคู่กันมาอย่างนี้ตั้ง ตั้งแต่อยู่เกาะสมุยแล้วฮะ ความเร็วก็พอกันนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างเรือนะฮะ เรือลำนี้ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากก็ ก็บรรทุก ได้ทั้งคนผู้โดยสารแล้วก็ รถยนต์นะฮะคันใหญ่ๆนะครับ รถทัวร์รถบรรทุกรถพ่วงรถบัสนะมาได้หมดนะครับ เป็นเรือใหญ่นะครับ ก็ น่าจะหลายตัน หลายตันกลอสนะครับ ภาษาเรือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะฮะ นี่เป็นด้านบน หมอกควันนะครับหมอกควัน ด้านนู้นจะเป็นด้านอ่าท้ายๆนะฮะ ด้านท้ายๆเรือ เดี๋ยวเราจะให้เอฟ พาชมนะฮะพาชมนะครับ ด้านล่างนะครับ ที่ว่าใช้สำหรับ บรรทุก รถยนต์นะฮะเนี่ยอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นล่างนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นรถบรรทุกมะพร้าวนะฮะรถเก๋งนะ แล้วก็คันนี้เป็นรถ สิบล้อนะครับ หลายคันนะ จอดอยู่ฮะ สำหรับคนที่เขาจะให้ผู้โดยสารขึ้นไปอยู่ด้านบนหมดนะฮะชั้นล่างนี้จะมีเฉพาะรถจอดอยู่นะครับ ข้างบนก็จะมี ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับของขาย ขายร้านสะดวกซื้อครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของผู้โดยสาร นั่งนะครับ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะฮะ ก็นี่ครับนั่งเล่น โทรศัพท์กันอยู่นะ ด้านนี้ครับเป็นร้านสะดวกซื้อนะฮะมีพวก น้ำดื่มนะฮะ ของขบเคี้ยวนะมาม่า ครับด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นเป็นเรือซีทานนะฮะ ซีทาน ด้านโน้น กำลังจะไปลำหนึ่งมาลำหนึ่งครับ ออกเลยครับตอนนี้ เดิมนี้กำลังนี่ครับเป็นส่วนของ ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ นี่เป็นห้อง วี ไอ พี ฮะด้านนี้ ข้างบนนี่จะเป็นที่กัปตันอยู่นะขึ้นไปด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ส่วนของโรงแรมโรงแรมนะ นี่ครับด้านโน้นเลย มีเชือกส่งมานะครับ ด้านโน้นก็มีนะครับ ท่าเรือ ราชาเฟอรี่ขนอมนะฮะด้านโน้นก็มี พระองค์สีขาวอยู่ คาดว่าใช้เวลาประมาณสักห้านาทีน่าจะถึงนะ วิวสวยครับ หรือวิ่งเร็วอยู่นะครับ เวลาเดินทางจากขนอมมาที่ เกาะสมุยเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระยะทางก็ไกลนะครับด้านโน้นก็ไกลนะครับกล้องไม่ทราบเห็นหรือเปล่าเป็น เรือลมพญานะครับก็วิ่ง ระหว่างดอนสักแล้วก็ ขนอมเกาะสมุยเหมือนกันนะครับ เนี่ยเรือกำลังจะเข้าเทียบ นะครับ เพราะว่า แล้วก็ จะได้ลงมาแล้วครับเพราะว่าก็ เรือนี้ได้มามานะ มาเที่ยว เชิญชวนนักท่องเที่ยวครับสวยมากครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะครับ เกาะสมุยนี้มาได้ทั้ง ทางเรือนะครับเอาเรือเข้าฝั่งเรือที่มาเรือมา มาเรือเรือบิน จากเทศก็บินตรงเลย สายการบินเวียครับ แล้วก็เกาะนี้นะครับ ก็มาได้ มาเที่ยวได้ตลอดปีครับไม่มีปัญหา นะมีเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากเรือใหญ่นะครับ ครับ บ๊ายบาย